สวัสดีครับพบกับผม Batsmith นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เป็นคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมห่างหายจากการทำคลิปไปค่อนข้างจะนานมากครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถึงเดือนหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่ายอดวิวไม่ค่อยมียอดคนดูไม่ค่อย Subscribe ผมก็ไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงรบกวนด้วยครับ โอเค มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นเกม Summoner War Sky Arena นะครับอาจจะค่อนข้างสับสนแล้วก็งงมากเลยไม่รู้จะทำอะไรก่อน ไม่รู้จะปั้นตัวไหนก่อนนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะมาสรุปว่า 7 วันแรกเราควรทำอะไรก่อนนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ 7 วันแรกผมจะทำดังนี้ครับผม ก็จะเป็นปก stream เก่าๆนะครับที่ผม stream ไปทั้งหมด 7 วันนะครับแล้วก็ผมเล่นจริงจังเนี่ยวันแรกๆนะครับผมเล่นแค่วันละ 3 ชั่วโมงนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับที่จะไต่หอจบชั้น 70 นะครับทั้ง normal แล้วก็ระดับ hard นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ2วันแรกเนี่ยเล่นได้มากกว่าผมนะครับก็คือจะสังเกตได้ว่า stream วันละ 3 ชั่วโมงใช่ไหมครับถ้าวันแรกเพื่อนๆเล่นมากกว่าผมเป็นวันละ 6 ชั่วโมงอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถไปได้ไวกว่านะครับ สรุปเลยที่ผมทำ7วันอ่ะเพื่อนๆอาจจะเล่นได้ภายใน 5 วันนะครับแต่วันที่ 1 กับวันที่2เนี่ยอาจจะต้องเล่นเยอะหน่อยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับสิ่งแรกที่คุณควรจะทำนะครับนั่นคือวิถี Summoner นะครับจะอยู่ตรงซ้ายมุมบนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Summoner Way นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยกดไปที่วิถี Summoner นะครับหรือว่า Summoner Way นะครับ แล้วให้ไล่ทำนะครับ quest มือใหม่นะครับเขาให้ไปทำที่ไหนอะไรยังไงคือทำตามเขาไปได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ใน quest มือใหม่เนี่ยนะครับจะมีแจกตัวที่พาแบกต้นเกมได้ดีมากอยู่2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ อัศวินเวทมนต์ธาตุน้ำนะครับหรือว่าลาพิษนั่นเองนะครับตัวนี้เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับปัจจุบัน ID หลักของผมก็ยังใช้อยู่นะครับเป็นตัวพาเด็กฟาร์มเนาะ ตัวต่อไปนะครับที่เกมแจกอีก1ตัวนั่นก็คือ ที่แฟลนนะครับหรือว่าราชินี fairy ธาตุแสงนะครับตัวนี้สามารถพาแบกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับและค่อนข้างจะทำ skill ง่ายมากนะครับเพราะว่าราชินี fairy เนี่ยสามารถอัพ skill ได้โดยใช้ ตัวนี้ครับผมก็คือ fairy ธรรมดานะครับทุกๆธาตุทุกๆสีนะไม่ว่าจะเป็น fairy ธาตุลม fairy ธาตุไฟ fairy ธาตุน้ำนะครับสามารถนำมาอัพ skill ให้กับ ราชินี fairy ได้ครับ ในวันแรกของผมนะครับที่เล่นไป 3 ชั่วโมงเนี่ยผมก็จบมาอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับไปได้ไกลไม่สุดมากสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอย่างที่บอกครับมีเวลามากกว่าผมเล่นวันแรกสัก 6 ชั่วโมงเนี่ยจะสามารถ cover หรือว่าเล่นได้เท่ากับผมที่เล่น 2 วันนะครับหลังจากที่เราทำ quest มาพอสมควรนะครับ quest หลักเนี่ยเขาก็จะให้เราไปทำนู่นนี่นั่นก็ตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อทำ quest มาเรื่อยๆครับจะถึง quest ที่ชื่อว่าเคลียร์ภูเขาไฟรูนานะครับผมอันนี้นะครับใจกลางเนาะเมื่อเราเคลียร์ภูเขาไฟรูนาตรงนี้นะครับเราจะได้ rune ของลาพิษนะครับที่ไว้ใช้ต้นเกมนะครับไปดูกัน ว่าอยู่ตรงไหนนะครับภูเขาไฟรูนาคือตรงนี้เนาะเนี่ยครับถ้าเคลียร์ด่านตรงนี้นะครับจะได้รับ rune ของลาพิษนะครับ โอเคหลังจากที่เราลงแล้วนะครับ เราก็จะได้ลาพิษ rune นี้นะครับ rune นี้นะครับเป็น rune ที่ใช้ได้ดีตั้งแต่ต้นเกมนะครับยันปลายเกมเลยนะถามว่าเป็น rune ที่ดีสำหรับลาพิษหรือยังผมตอบว่ายังไม่นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้เพิ่มเติมนะครับในลาพิษตัวนี้นั่นก็คือ Critical Rate ครับอย่างน้อยนะครับ สำหรับสายโจมตีนะครับทุกตัวควรมี Critical Rate อยู่ที่ 85% นะครับ แต่ rune เซตนี้ผมถือว่าใช้งานใช้การได้แล้วนะครับก็ใช้ไปก่อนได้นะครับต้นเกม จบไปนะครับสำหรับวันที่ 1 และวันที่ 2 นะแต่ย้ำนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นมากกว่าผมเนี่ย วันแรกอาจจะเล่นสัก 6 ชั่วโมงเนี่ย อาจจะทำลาพิษเสร็จได้ภายในวันแรกนะครับ ต่อมานะครับเป็นวันที่ 3 และวันที่ 4 นะครับ จริงๆดูจากภาพหน้าปกผมก็ได้นะครับว่าวันที่ 3 ผมทำอะไรวันที่ 3 ก็คือผมเลือกตัวฟิลอีฟิตมืดมานะครับ แล้ววันที่ 4 นะครับผมพยายามที่จะลงดันมังกรไฟนะครับซึ่ง 2 วันนี้นะครับเนื้อหาค่อนข้างจะไม่มีอะไรเลยครับ เราแค่ทำทีมเพื่อจะไปลงมังกรเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นวันที่ 1 นะครับ เพื่อนๆสามารถ ได้ทั้ง EP 1 EP 2 ผมเลยแล้ววันที่2เนี่ยได้ทั้ง EP 3 EP 4 ของผมเลยครับก็คือทำทีมลงมังกรนั่นเองครับ สำหรับทีมมังกรทีมแรกนะครับที่ผมใช้ลงนะครับจะเป็นทีมนี้นะครับ ก็ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลงไปถึงชั้น8นะครับเพราะว่าชั้น8เนี่ย มีโอกาสที่จะ drop rune 6 ดาวสีม่วงด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมลองลงชั้น 7 แล้วนะครับแต่ว่าชั้น 7 เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดวงผมไม่ดีหรือเปล่านะครับผม drop ได้แต่ rune 6 ดาวสีฟ้านะครับผมจึงย้ายที่นะครับไปฟาร์มชั้นที่ 8 นะครับจริงๆแล้วระหว่างการฟาร์มนะครับชั้นที่ 8 เนี่ยผมสามารถฟาร์มชั้นที่ 9 และชั้นที่ 10 ได้นะครับแต่ว่า เนื่องด้วยเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชั้นที่8เนี่ยผมฟาร์มได้จบไม่เกิน 2 นาทีครับหรือถ้าจะ 2 นาทีจะเป็น 2 นาที 5 วิ 2 นาที 10 วิผมว่าเวลาไม่แย่สักเท่าไหร่ครับส่วนถ้าผมจะไปฟาร์มชั้นที่ 9 เนี่ยผมจะอยู่ประมาณ 2 นาทีครึ่งซึ่งผมมองว่ามันมากไปครับและชั้นที่ 10 นี่ไม่ต้องสืบเลยครับจบประมาณเกือบ 3 นาที โอเคครับ ต่อไปจะเป็น EP ที่ 5 ของผมนะครับ หรือว่าวันที่ 5 ของผม แต่ถ้าเพื่อนๆขยันมากกว่าผมใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณวันที่ 3 ของเพื่อนๆนะครับสำหรับวันที่ 5 นะครับ จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยครับ วันที่ 5 เนี่ยจะเป็นวันแห่งการฟาร์มนะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นฟาร์มครับ มือใหม่เริ่มต้นนะครับสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์มมังกรไฟชั้นที่ 8 ก่อนนะ ให้ฟาร์มจนกว่าตัวหลักของเราเนี่ยจะมี rune ครบทุกตัวก่อนนะครับ และเมื่อตัวหลักของเราครบแล้วเนี่ยใน EP ที่ 6 หรือวันที่ 6 ของเราเราจะไปไต่หอกันครับ โอเคเราไปดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าตัวหลักที่ผมใช้ในการไต่หอนะครับ มีตัวอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ สำหรับการไต่หอของ ID นี้นะครับ ผมไต่หอ normal นะครับ จบไปแล้วนะครับ ชั้นที่ 100 นะครับ แล้วก็หอ hard นะครับ ก็จบชั้นที่ 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทีมนะครับที่ใช้ในการไต่หอนะครับ ให้ดูทีมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมจบบอสชั้นที่ 100 นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีทีมไหนที่ บ้านเด็ก เล่นได้ง่ายกว่านี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้เลยแล้วกันนะครับ ไปดูทีมทั้งหมดครับที่ผมใช้ในการไต่หอครับ ทีมที่ผมใช้ลงทั้งหมดนะครับ มีอยู่ประมาณ 5 ทีมด้วยกันนะครับ ตามนี้เลย และตัวหลักๆที่ผมบอกนั่นก็คือตัวที่เห็นนะตรงนี้ครับผม ดูตัวแรกนะครับ ผัวน้ำนะ หรือว่า ซิวนะครับซิวธาตุน้ำนะครับ หรือว่า AKA คือผัวน้ำครับ ตัวนี้นะครับ ดู rune กันสักนิดหนึ่งนะครับ rune ก็จะเป็น rune stun นะครับ แล้วก็มีวิวด้วยนะ จริงๆ stat ตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะด้วยความแม่นยำของเขาอะต่ำเกินไปแต่ 50 กว่านี่คือถือว่ารับได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ย ไปฟาร์ม Artifact มาด้วยนะ Artifact นี่จะฟาร์มได้ตอนเลเวล 27 นะครับสำหรับใครที่ถึงเลเวล 27 แล้วเนี่ย จะมี quest หรือน้องแอเรียเนี่ยพาเราไป ในดัน Artifact นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ถึงก็ยังไม่ต้องตกใจไปนะครับ ซิ้วน้ำหรือว่าผัวน้ำตัวนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นสายสนับสนุนนะครับ หรือเป็นตัวทำ CC นะครับ ทั้งที่เกมเขียนว่าโจมตีแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งหลงทางนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องการ damage จากผัวน้ำเลยนะครับ เราต้องการให้เขาทำ CC ได้เยอะๆเราจึงใส่ rune stun นะครับ หรือว่า rune สิ้นท่านะครับ มาเพื่อที่จะทำ CC ด้วยเนาะ skill ของไทรอนเนี่ยมี2 skill นะครับ ก็คือเป็น skill หมู่ทั้ง2 skill เลย ตรงนี้จะ combo กับ rune stun ได้ดีครับ ก็แนะนำเป็น rune stun นะครับสำหรับตัวสนับสนุนและตัวแทงนะครับ ควรมีเลือดอย่างน้อยนะครับ ประมาณ 12,000 ขึ้นไป แต่จริงๆควรมีสัก 15,000 นะครับ defense นะครับหรือว่าพลังป้องกันเนี่ยควรมีบวกหลังนะครับ 500 ด้วยตัวไทรอนนะครับเป็นตัวทำ CC นะจริงแม่นยำเนี่ยควรจะ 60 ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ผมมี 52 นะครับ ถือว่าน้อยไปหน่อย แต่ว่าสามารถใช้งานใช้การได้นะ ดู rune คร่าวๆของผัวน้ำสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่อง 2 นะครับเป็น speed นะ ช่อง 4 นะครับเป็นเลือดนะครับ และช่อง 6 นะครับเป็น def ครับ ตัวต่อมาครับผม Cowgirl ครับ เกมเขียนว่าโจมตีอีกแล้ว แต่สำหรับผม Cowgirl ไม่ใช่เป็นตัวโจมตี เราไม่ต้องการ damage จาก Cowgirl เช่นกันครับ สิ่งที่เราต้องการจาก Cowgirl นั่นก็คือ skill 2ครับ คือการลบ buff นะ และการลดเกจครับ ส่วน skill 1ก็คือการลดเกจอีกเช่นกันครับ stat ของ Cowgirl จะไปอยู่ในสายสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นเลือดเนี่ยควรจะ 12,000 ขึ้นไปใช่ไหมครับ หรือว่าจะให้ดีต้องเป็น 15,000 ส่วนพลังป้องกันก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ควรจะ 500 หรือถ้าไม่ได้เลยเนี่ย 400 ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคครับ แล้วมาดูค่าข้างล่างครับสำหรับค่าความแม่นยำสำหรับ Cowgirl นะครับ ความแม่นยำของ Cowgirl เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษนิดนึง ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็น 70% หรือ 80% ได้ก็จะดีครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า เมื่อกี้พี่บอกว่าตัว CC อ่ะประมาณสัก 60 ขึ้นไปก็ได้ แล้วทำไม Cowgirl ถึงเอาเยอะจัง เอา 70-80 ใช่ไหมฮะ เพราะว่ายิ่งความแม่นยำเยอะเนี่ย ความชัวร์ของการลดเกรดศัตรูจะมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องทำถึงแม่น100นะ ผมมองว่าสัก 70-80 เนี่ยกำลังโอเคแล้ว ดู rune คร่าวๆของ Cowgirl สักนิดหนึ่งครับ ช่อง2นะครับเป็น speed นะครับ ช่อง 4 เป็นเลือดนะครับ และช่อง 6 เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ ตัวต่อไปครับผม ราชินีแฟรี่นะครับ หรือว่าพี่แฟนนะครับ ผมลืมบอกไปว่ามอนทุกตัวเนี่ยควรทำ speed ประมาณ 70 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เลยก็ประมาณ 50 ขึ้นไปก็ได้ครับ แต่จะมีอยู่ตัวเดียวที่ต้องทำ speed สูงหรือ speed น้อยนั่นก็คือแวมไฟนะ เดี๋ยวจะอธิบายตอนถึงตัวของแวมไฟแล้วนะครับสำหรับพี่ฟานะครับ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะ เพราะว่าเมื่อเราเร็วเยอะๆเนี่ย turn ของพี่ฟานจะมาไวครับ แล้วพี่ฟานสามารถกางปีกได้ heal ได้ แถมยังมีลดเกรดด้วย แต่เราไม่ได้หวังลดเกรดจากพี่ฟานนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้จากพี่ฟานนั่นก็คือ buff ปีกนะครับ แล้วก็ heal นะครับ ดู rune คร่าวๆของฟานสักนิดหนึ่งครับ ช่อง2นะครับเป็น speed ครับ ช่อง 4 เป็นเลือดครับ และช่อง 6 เป็น def ครับ จริงๆแล้วช่อง 6 เนี่ยเป็นเลือดจะดีกว่านะครับ แต่ว่าผมไม่มีผมก็เลยใส่ def ไปแล้วกันครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือเทมไฟนะครับ เทมไฟตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เลือกมานะครับ ผมแนะนำว่าตัวที่ใช้แทนเทมไฟได้ก็จะเป็นพาลาดินแสงนะ ให้เพื่อนๆ fill พาลาดินแสงมาใช้แทนได้เลยครับ stat ก็เช่นเคยครับ เลือด 15,000 def เกิน 500 ขึ้นไปนะ และเทมไฟเนี่ยควรจะมีแม่นที่มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมทำได้แค่ 46 ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ดีมากสักเท่าไหร่นัก เพราะเทมไฟเนี่ยจะเป็นตัวทำ CC ด้วยเนาะ แล้วก็มีโพวุกในตัวด้วยนะครับ ฮิลได้นิดนึง ก็ควรจะทำแม่นสัก 60 นะครับ แต่ว่าได้เท่านี้ครับผม <laughs> ไม่มี rune แล้ว ดู rune คร่าวๆของเทมไฟสักนิดหนึ่งครับ ช่อง 2 ใส่เป็น speed นะครับ ช่อง 4 นะครับ ใส่เป็น Def เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จริงๆเป็น HP เปอร์เซ็นต์จะดีกว่านะ และช่อง 6 ใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์ครับ ตัวต่อไปครับผมกิฟฟอนไฟครับผมกิฟไฟตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว damage นะครับ เพียงตัวเดียวในทีมบนทีมแรกเลยนะ ดูที่เลือดครับ เลือดเนี่ยควรจะ 10,000 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเป็นตัว damage เราอนุญาตให้เลือดน้อยได้ แต่ว่าเลือดจะเยอะได้ก็ดีครับผม Attack นะครับ จะเห็นได้ว่าอยู่แค่ 200 อาจจะงงว่า เอ๊ะพี่ เป็นตัว damage ไม่ใช่เหรอ ทำไมเราไม่ใส่ Attack เปอร์เซ็นต์ครับ ทำไมเราไม่ใส่ Attack ครับ ดูกันที่ skill 2นะครับ skill 2จะเขียนไว้ว่าสร้างความเสียหายตามสัดส่วน Max HP ของศัตรูเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ยิ่งศัตรูมีเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ยกิฟฟอนไฟก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ถามว่ามี Attack เพิ่มมากขึ้นดีไหมก็ดีครับ แต่ผมให้ priority หรือว่าความสำคัญในการยืนได้นานๆมากกว่านะครับ ก็เป็นเลือด 12,000 เนาะ Attack 200 นะครับ Def ก็อย่างที่บอกครับว่า Def ทุกตัวควรจะประมาณสัก 500อะครับ ถ้าไม่ได้ไม่ได้ก็ 400 กว่า speed อยู่ที่ 70 ครับสำหรับมอนที่ใช้ในผ่านด่านเนี่ย 70 เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะโอเคครับ cri rate ผมเลือกที่จะเป็น 100 นะครับ เพราะว่าเป็นตัวทำ damage เนาะผมดู ID ช่องแชทบางคนเนี่ย ชอบไม่ทำ cri rate ชอบไปทำ cri dam เนาะถ้าเราโจมตีไม่ติด cri อะครับ cri dam มันก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำว่าควรทำ cri rate ให้ได้สูงๆมากกว่านะครับ และสุดท้ายนะครับ ความแม่นยำกิฟฟอนไฟเป็นตัวที่ลดเกรดฝ่ายศัตรูด้วยเนาะผมจึงทำความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าครับ โอเค เราดู rune คร่าวๆนะครับสำหรับช่อง 2 นะครับกิฟไฟเป็น speed นะ ช่อง 4 นะครับเป็น critical rate นะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับผมเน้นให้ cri 100นะครับ แล้วก็ช่อง 6 นะครับ เป็นเลือดนะครับ มาดูทีมต่อไปทีมที่ 2 นะครับ ทีมนี้ตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือ e f i t มืดนะครับ ดูรายละเอียดของ e f i t มืดกันสักนิดหนึ่งครับ e f i t มืดตัวนี้ผมชอบที่จะเป็นตัวแท้งมากกว่านะ เพราะว่าณตอนนี้ยังไงเราก็อยากให้เพื่อนๆเรายืนได้นะครับ และ e f i t ตัวนี้สามารถแท้งชั้นวาแสงได้ด้วยนะครับ เลือดอยู่ที่ 25,000 นะครับ Def นะครับหรือว่าพลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ 400 นะครับ จริงๆแล้ว flag สองข้างตรงนี้ควรจะเป็น Def สองข้างเลยนะ แต่ว่า artifact ผมมีแค่นี้นะครับ ถ้ามีผมก็จะเปลี่ยนข้างนี้เป็น Def นะครับ เพราะว่าผมชอบบวกหลัง 500 จะมากกว่านะครับ ดู rune สักนิดหนึ่งนะครับ ช่อง 2 นะครับ เป็นเลือดนะครับ ช่อง 4 นะครับเป็นเลือดและช่อง 6 นะครับก็เป็นเลือดนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะ ความเร็วของ Ifrit ตัวนี้อยู่ที่ 57 นะครับ เป็นความเร็วกลางๆนะครับเพราะว่าตัวส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำประมาณ 70 เนาะให้เขาออกกันไปหมดก่อน อีฟิตไม่ต้องเร็วมากก็ได้ครับเพราะอีฟิตเป็นตัวแท้งนะ ตัวต่อไปที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือแวมไฟครับสำหรับ rune แวมไฟนะครับจัดได้หลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นโทสะดาบพิฆาตดาบ สวิปก็ยังได้หรือจะเป็น rune ดาบ 6 เม็ดเลยก็ยังได้นะครับแต่แวมไฟทุกตัวนะครับควร Critical Rate 100 นะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ Critical Rate ตรงนี้ควรจะ 100 นะครับ สำหรับผมนะครับเลือกที่จะเป็น rune EX นะครับหรือว่า rune ดูเดือดนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับแวมไฟนะครับ rune ที่ดีที่สุดก็จะเป็น rune โทสะดาบนะครับหรือไม่ก็ rune พิฆาตดาบเนี่ยได้เหมือนกัน จะสามารถช่วยทำ damage ได้มากนะครับ แต่สำหรับผมเลือกใส่ที่จะเป็น rune EX เพราะว่าผมยังไม่ได้ฟาร์ม rune พิฆาตเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ฟาร์ม rune โทสะด้วย rune EX นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง rune ที่สามารถเล่นได้นะครับสำหรับแวมไฟ ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับของแวมไฟนะครับก็คือ speed ตรงนี้จะเห็นได้ว่าบวกแค่ 27 นะครับ สำหรับแวมไฟเนี่ยบวกน้อยที่สุดยิ่งดีนะครับแวมไฟจะมี 2 แบบครับ 1 ก็คือต้องออกก่อนเพื่อนทุกตัวเลยในกลุ่มนะครับหรือไม่ก็ต้องออกหลังสุดนะครับ ซึ่งการทำให้เร็วสุดแล้ว status อย่างอื่นมันได้ด้วยมันค่อนข้างจะยากนะครับผมจึงแนะนำว่าให้ทำให้ช้าที่สุดนะครับไม่ว่าแวมไฟจะไปอยู่ทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่ได้ออกเป็นคนสุดท้ายเนี่ยแวมไฟตัวนั้นถือว่าไม่ผ่านนะครับยังไงเราควรเป็น nerf ความเร็วของแวมไฟลงนะ โอเคครับผมและตัวหลักตัวสุดท้ายของผมนะครับ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือไลลี่นะครับ ไลลี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างจะเก่งเลยจะเป็นตำแหน่งเดียวกับราชินีแฟรี่นะครับหรือว่าพี่แฟนนะโทเทมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราจะต้องใช้งานด้วยสำหรับ stat โทเทมนะครับก็จะตามนี้เลยครับเลือด 19,000 พลังป้องกันนะครับ500นะครับความเร็วประมาณ58นะส่วน stat ข้างล่างนะครับมันมี crit dam เยอะๆไม่ต้องตกใจนะครับพอดี rune ผมมีแค่นี้ก็เลยใส่มาประมาณนี้นะครับผม rune ที่ผมเลือกใส่ให้กับน้องโทเทมนั่นก็คือ rune ดูเดือดนะครับ rune EX แล้วก็ rune ต้านทานนะครับจริงๆ2เม็ดนี้นะ ถ้าจะให้ดีนะครับควรเป็น rune โต้นะครับก็คือเป็น rune ดูเดือดกับโต้กลับนะครับแต่ว่า rune โต้กลับผมมีไม่พอนะผมก็เลยให้น้องใส่อะไรก็ได้นะครับตรงนี้อาจจะใส่เป็น rune พลังก็ได้คู่กันก็ได้อะไรก็ได้นะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับทุกตัว ถ้า status ไหนไม่พอนะอย่างเช่น def เราขาด def เรา300อย่างเงี้ยก็ให้ใส่ flag 2ข้างนะครับเป็น defense นะเพราะ defense เม็ดหนึ่งสำหรับ flag นะครับจะเพิ่ม100ใส่2ข้างก็200ใช่ไหมครับก็จะสามารถทำให้ stat เราสวยได้ครับ โอเคครับผมนี่คือตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับที่ทำให้ผมจบ หอชั้น100นะครับทั้ง normal แล้วก็ hard ครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับเล่นมาประมาณ5วันถึง7วันเนี่ยก็จะจบได้ ประมาณแบบผมนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นวันที่ 7 ที่ผมเล่นนะครับ หรือว่า EP ที่ 7 นะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ผมกำลังเริ่มทำทีมลงมังกร 3 หัวนะครับ จะเป็นทีม 3 หัวชั้น 4 นะ เพราะว่าชั้น 5 เนี่ยมีพี่ๆหลาย ๆ ท่านเนี่ยทำไว้เยอะมากมายแล้วเนาะ แล้วก็ ผมคิดว่า มือใหม่เนี่ยถ้าจะกระโดดไปทำชั้นที่ 5 เลยเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก หรือว่าถ้าใครทำได้นะครับ ก็ยินดีและดีใจด้วยนะครับ แต่ถ้าใครทำไม่ได้เนี่ย ก็ลองดูทีมมังกร 3 หัวชั้นที่ 4 นะครับ ใน EP ที่ 7 นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ เราไปดูกันแล้วนะครับสำหรับมังกร 3 หัวที่ ID นี้กำลังจะทำนะครับ ก็ณตอนนี้ก็คือลงไปแค่ชั้นเดียวนะครับ กำลังจะลงชั้นที่ 2 นะ แต่ว่ากำลังฟาร์มทรัพยากรอยู่นะครับ มาดูทีมนะครับที่ใช้ลงนะครับ ผม save ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมฝั่งซ้ายเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วทีมตรงกลางนะครับ ก็คือเป็นทีม BJ นะครับ ประมาณนี้ แล้วทีมฝั่งขวานะครับ ก็คือเป็นทีมเนี่ยครับ เอามาเน้นช่วยทำ damage นิดนึง ก่อแตกด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ให้ดูทีละตัวนะครับว่าเนี่ยครับยังไม่มี rune เลยนะ ก็เดี๋ยวรอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกหนึ่งครั้งนะครับ สรุปรวมคร่าวๆประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สงสัยอะไรตรงไหนหรือเปล่า ผมไม่ได้ทำคลิปมาค่อนข้างจะนานมากนะครับ ถ้าพูดผิดพูดพลาดไปก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ สำหรับใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างนะครับ ผมพูดผิดพูดเพี้ยนอะไรไปเนี่ยติชมแนะนำกันได้ด้านล่างนะครับ แต่ว่า ขออย่างเดียวว่าอย่าด่าแรงก็แล้วกัน <laughs> ฝากด้วยเลยแล้วกันนะครับ ผม stream ทุกๆวันนะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไป หยุดวันอังคารวันเดียวนะ ก็สำหรับวันอังคารถ้าหากว่าผมมีกำลังใจดี ผมจะพยายามลงคลิปทุกๆวันอังคารนะ ก็คือวันที่เราไม่ได้เจอกันใน stream นั่นแหละ ก็จะมีคลิปมาให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วย เอาเป็นว่าถ้ายอดวิวเกิน 1,000 เมื่อไหร่เนี่ยอาทิตย์หน้าก็จะมีคลิปต่อไปนะครับ แต่ถ้ายอดวิวไม่ถึง 1,000 เนี่ยดูก่อนว่าอาทิตย์หน้าจะมีคลิปหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากด้วยละกัน สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยแล้วกันนะครับ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันใหม่ใน stream ครับ 2 ทุ่มนะอย่าลืมครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ